โอเคครับ สวัสดีครับ ตามสัญญานะครับ เอ่อ แฮ็กทอง แฮ็กทองกันนะครับ ตัวนี้จะง่ายนะครับ ง่ายกว่าวิธีก่อนๆเยอะเลย คือมันเป็นการใส่โค้ดนะครับ เขาเรียกเป็นโค้ดเป็นตัวเลข แล้วก็ใส่เหมือนใส่ตัวเลขที่มันเป็นคีย์เข้าไปแล้ว ใส่ตัวเลขที่มันเป็นกุญแจไขปลดล็อกมันอีกทีหนึ่งนะครับ แค่สองขั้นตอน สามขั้นตอนง่ายๆนะครับ ถามว่าโดนแบนไหม ก็เนี่ยฮะ ผมยังไม่โดนแบนนะ ตอนนี้ แต่ถ้าทำอีก ทำสาธิตวิธีการทำอีกรอบหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะโดนแบนหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ เข้าเกม Guardian กดที่รู้จักกันนะครับ ประเภทตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Keyword นะครับ ไม่ใช่ D-word แล้ว แปดหนึ่งหกศูนย์สี่สามเจ็ดแปดหกห้าสี่ นะ คือไอ้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะปลดล็อกรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะเปลี่ยนแค่คีย์ตัวสุดท้ายสองตัวนะครับ ก็ใส่ตัวเลขตามนี้นะครับ กดค้นหาเลย กดแก้ไขเลือกนะครับ ใส่ตัว ใส่ตัวนี้มันไปเลย แปดห้าแปด นะครับ ตัวเลขตามนี้นะ เก้าเก้าสาม นะครับ สี่ห้าหกหกสี่ ใช่ปะวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แปดห้าแปด เก้าเก้าสาม โอเค ใช่ มันก็จะขึ้นมาทั้งเงิน ทั้งน้ำมันนะครับ อะไรเพียบเลย แต่มันยังไม่จบนะครับ เราให้ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าเรากด กดรับ โอเค ตอนนี้ผมโดนแบนนะครับ โดนแบนนะฮะ <coughs> ถ้าโดนแบนก็ไม่ต้องไปกดอะไรสักอย่างนะฮะ ออกมาเลย ออกมาแล้วเริ่มใหม่ นะครับ มันก็จะรัน จะรัน save มันจะ run save ล่าสุดที่เรา save เอาไว้อะครับ เอาเป็นว่า เอาแบบนี้แล้วกัน ไม่ต้องไปกดรับทองรับอะไรละ เสี่ยงต่อการโดนแบนซะเปล่าๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เอาวิธีง่ายๆเลยแล้วกันนะ นะ <coughs> กลับเข้ามามันจะมีอย่างนี้นะฮะ อย่าไปกดตรง support นะครับ ให้กดตรง O save นะครับ กด support ไปแล้วตายเลย <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับ ดีนะ ดีนะ ที่มันยังให้โอกาสเราได้แก้ตัวอะไรเงี้ย <laughs> ช่วงนี้อากาศก็หนาวๆร้อนๆนะครับ ก็ระวังเป็นไข้กันด้วย ผมก็เริ่มเป็นหวัดละ มา สองสาม วันเริ่มเจ็บคอเจ็บอะไรเงี้ย โอเค มันรันมาที่เซฟตัวนี้นะครับ เอาใหม่ ใส่ค่าเดิมนะครับ แปดหนึ่งหกศูนย์สี่สามเจ็ดแปดหกห้าสี่ นะครับ ค้นหา กดแก้ไขเลือกครับ แปด ใส่โค้ดแก้ไปเลยครับ แปดห้าแปดเก้าเก้าสามสี่ห้าหกหกสี่ นะครับ กดใช่ แล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงข้างนอกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไร กลับเข้ามาในเกม Guardian แก้ไขเลือกอีกที ใส่ค่าที่เราใส่ไปในตอนแรกนะฮะ แปดหนึ่งหกศูนย์สี่สามเจ็ดแปดหกห้าสี่ กดใช่ โอเค ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ก็จะได้แค่ทองนะครับ ได้แค่ทองนะ ส่วนตัวแต่งรถ ผมว่าเราไม่มีก็ได้นะ จริงๆอ่ะ ไม่มี ไม่มีก็ยังได้นะ เพราะว่าทองเรามีเยอะแยะครับ ก็ใช้ทองเอา เนาะ แต่ถ้าอยากได้จริงๆ ก็เดี๋ยว โอเค กด กดเข้ามาในนี้เลยนะฮะ ตาม ตามที่ผมทำนะครับ มันมีแบบปลดล็อกสติ๊กเกอร์ปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ไหนวะ อยากรู้อ่ะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละมั้ง เดี๋ยวจะลองหาดู แบบพวกใส่ลายรถใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไม อาร์ สามสี่ มันแบบ ของแต่งแม่งแบบ ไม่นี้เท่าไหร่ โอเค กดมาแบบนี้แล้วนะครับ กดแก้ไขเลือกนะครับ กดเหมือนเดิม กด กด ไม่ใช่แก้ไขเลือกนะฮะ กดเข้ามาในเกม Guardian แล้วกดค้นหา ใช้ค่าเดิมฮะ แปดหนึ่งหกศูนย์สี่สามเจ็ดแปดหกห้าสี่ นะฮะ กดค้นหาเลย แล้วก็กดแก้เลยครับ แก้ไขเลือก แปดห้าแปดเก้าเก้าสามสี่ห้าหกหกสี่ นะครับ กดใช่ โอเค จะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้าน ให้กดซื้อครับ มันก็จะเหลือศูนย์นะครับ เหลือศูนย์ ทำไงอ่ะ ก็กดเข้ามาแก้ไขเลือกใส่ค่า แปดหนึ่งหกศูนย์สี่สามเจ็ดแปดหกห้าสี่ นะครับ กดใช่ กดซื้อนะครับ ก็จะได้มา เก้าสิบเอ็ด ล้าน แค่นี้ครับ เรียบร้อย ไม่โดนแบนนะฮะ แต่ถ้าใครเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา ให้รีบออกจากจากเกมแล้วก็คิวเกมทิ้งทันทีนะฮะ แล้วกลับเข้ามาใหม่ อย่ากลับเข้ามาใหม่แล้วอย่ากดที่ support นะครับ ให้กดตรงที่เราเซฟนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ ก็มาเซฟซะหน่อยครับ คาวเซฟ กันเหนียวฮะ กันเหนียว มาเซฟด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ อย่าไปล็อกอินกับ Facebook หรือว่า Google นะครับ ให้มันเซฟที่ระบบของมันเลย เราใช้เราเป็น Anonymous ดีกว่า คือไม่ระบุตัวตนนะครับ ถ้าเราระบุตัวตนเราไปเราจะโดนแบนได้ง่ายกว่านี้นะครับ โอเค เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ <coughs> ยังมีรถอีกหลายคันเลยที่แบบ ยังไม่ได้ปลดล็อก เดี๋ยวผมจะหาวิธีปลดล็อกรถดีกว่านะครับ อ้อ เดี๋ยวมาเทส ตัวนี้แล้วกัน ก่อนอื่นก็กดล้าง กดชัดเจนก่อนนะฮะ ล้าง ล้าง เกม Guardian ไปเลย แต่ว่าทำไม รถบางรุ่นมันแต่งไม่ได้วะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน รู้สึกว่าสติกเกอร์จะอยู่ในนี้นะครับ ลาย บอดี้ เอ้ย ทำไมผมไม่มีลายอย่างเขาวะ ทำไมผมไม่มีสติกเกอร์วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจอาจจะมีเฉพาะบางรุ่นนะครับ สติกเกอร์ เดี๋ยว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 แป๊บ โอเค ผมใช้ตัวนี้แล้วกัน ดูว่า จะใช้ได้ไหมนะครับ ที่ ที่เราแฮกแฮกเอาไว้นะครับ โอเค ใช้ได้ปกตินะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วสำหรับ คลิปการแฮ็กทองแล้วก็ แฮ็กตัวนี้นะครับ ที่แต่งรถ นะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้ามา เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปอีกนะครับ แฮ็กอะไร อะไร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 ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีมามามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมกลับกลับมาเล่น ก็อยากจะเล่นกลับกลับมาเล่น Need for Speed อีกรอบหนึ่ง <laughs> หลังจากที่เบื่อไปสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องรถเรื่องอะไรก็ตามสไตล์ฮะ ใครอยากจะปลดล็อกให้หมดก็ ก็ไปซื้อให้หมด แต่ผมก็เนี่ย เก็บไว้ให้มันเป็นอันนี้นิดนึงแล้วกันเนาะให้มันมีแบบเสน่ห์ของมันนิดนึง เดี๋ยวไปปลดล็อกมันหมด เดี๋ยวเราก็เบื่ออีกนะครับ โอเค ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ